มาดูเรื่องของ GDP กันหน่อยนะคะสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะหรือว่าสสชนะคะเขารายงานว่าตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า
ครับ
GDP เศรษฐกิจไตรมาสที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี โดยเขาระบุว่าขณะนี้ GDP นะคะมีการขยายตัวที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะต้องบอกว่าปรับตัวดีขึ้นนะคะจากไตรมาสก่อนหน้านี้ก็เป็นการขยายตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะโดยทางด้านของปัจจัยสำคัญนะคะก็จะมาจากการขยายตัวของภาคบริการนะคะโดยเฉพาะในสาขาที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวค่ะรวมทั้งการผลิตในภาคเกษตรขณะที่การอุปโภคบริโภคขั้นสุดท้ายของเอกชนและรายรับรายรับจากบริการต่างประเทศยังคงขยายตัวต่อเนื่องนะคะสำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะตามที่สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคาดว่าจะขยายตัวในช่วง สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยมีปัจจัยจากการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจท่องเที่ยวการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของการอุปโภคบริโภคภายในประเทศและการขยายตัวของการลงทุนทั้งภาคเอกชนและก็ภาครัฐนะคะ
ครับ
และมูลค่าการส่งออกสินค้าในรูปดอลลาร์สหรัฐอเมริกาค่ะลดลงอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุล หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ GDP นะคะทั้งนี้ก็ยังจะมีในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะคะเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายการส่งออกการบริการการบริโภคอุปโภคภาคเอกชนขยายตัวในเกณฑ์ที่สูงขึ้นและการลงทุนภาคเอกชนและการลงทุนของภาครัฐก็ขยายตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับทางด้านการค้าระหว่างประเทศนะครับสำหรับการส่งออกสินค้านะครับพี่เจี๊ยบครับมีมูลค่ากว่า
ค่ะ
หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยหก ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับและก็ลดลงร้อยละ สี่จุดหก นะฮะเมื่อเทียบกับการลดลงเทียบกับการลดลงร้อยละ เจ็ดจุดห้า ในไตรมาสก่อนนั่นเองนะครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ
และการนำเข้าสินค้านะครับมีมูลค่า หกหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสาม เทียบเท่ากับการลดลงร้อยละ เอ่อ ศูนย์จุดสาม ในไตรมาสก่อนนั่นเองนะครับพร้อมทั้งทางด้านการผลิตนะฮะสาขาเกษตรกรรมการป่าไม้และการประมงขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดสอง นะครับขณะที่ดัชนีดัชนีราคาสินค้าเกษตรนะครับปรับตัวลงครั้งแรกในรอบ สี่ ไตรมาสที่ร้อยละ หนึ่งจุดสาม นั่นเองครับ
ค่ะทีนี้ในส่วนของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะคะอัตราการว่างงานก็จะอยู่อยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะคะต่ำกว่าร้อยละ หนึ่ง จุดหนึ่งห้า ในไตรมาสก่อนหน้านี้นะคะ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้า และอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสอง ค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คาดว่าจะขยายตัวในช่วงร้อยละ สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ด นะคะ โดยปัจจัยสนับสนุนสำคัญก็มาจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวอย่างที่บอกไปค่ะ การขยายตัวอย่างต่อเนื่องของการอุปโภคบริโภคภายในประเทศ และสุดท้ายก็คือประเด็นการบริหารเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การบริหารนโยบายเศรษฐกิจนะคะ ในช่วงที่เหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะให้ความสำคัญกับ ห้า เรื่องด้วยกันนะคะ
ครับ
ห้า เรื่องที่ว่านะคะ ก็จะมีเรื่องของการขับเคลื่อนภาคการส่งออกสินค้า การส่งเสริมการลงทุนของภาคเอกชน
ครับ ครับ
การสนับสนุนการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวและการบริการเกี่ยวเนื่องนะคะ และการดูแลผลิตภาคนะคะ ผลิตภัณฑ์ภาคการเกษตร และรายได้เกษตรกรนะคะ จะให้ความสำคัญกับการเตรียมมาตรการรองรับผลผลิตสินค้าเกษตรที่จะออกสู่ตลาดในช่วงฤดูการเพาะปลูกนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการรักษาบรรยากาศทางเศรษฐกิจและการเมืองภายในประเทศในช่วงหลังการเลือกตั้งด้วยค่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่ดีนะคะ ในส่วนของ GDP นะคะ